เอาโอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ MarineFord Channel นะครับอ่า กลับไปอยู่ในเกม Stardew Valley นะครับ มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลย part ที่แล้วนี่คือแบบว่าผมไปตกปลาใช่ไหม การตกปลาคือแบบการหารายได้อย่างหนึ่งนะครับ รายได้เสริมนั่นแหละ โอ้ ค่อนข้างจะแหลกนิดหน่อย เออฝนตกไม่ต้องรดน้ำนะครับ วันนี้ ไปตกปลาเลย เอ้ยหรือว่าเคลียร์ฟาร์มดี แต่ว่าผมจะขายปลา ครับ ผมจะขายปลาหมดเลย เอาเงิน เดี๋ยวเอาเงินไป เออเขาเรียกว่า ไปลงเมล็ดเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ผมว่าจะตัดไม้ก่อนนะ แล้วค่อยไปตกปลาทีเดียวเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำ item ในเกมนี้ก่อนนะครับ นี่คือ Mix Seed Mix Seed นี่คืออะไรครับ เป็นเมล็ด เมล็ดของแต่ละฤดูกาลนะครับ ว่ามันจะสุ่ม drop นะครับว่า มันจะจะได้อะไร สมมติว่านี่ผมได้มาสี่อันใช่ไหมผมก็จะขุดสี่ช่องเนาะ โอเค ผมก็จะวางเมล็ดไป อย่างนี้คือได้เมล็ดเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะผมให้เดาผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผม เคลียร์ฟาร์มอยู่ที่บ้านเพื่อหา อ้าว Mix Seed นี่ได้อันเรียบร้อย กำลังจะ โอ๊ย เอาได้เหมือนกันหมดเลย หรือว่าปรับใหม่วะ ปรับใหม่แบบไม่ให้ดูเมล็ดอะ อาจจะเป็นสิทธิ์ อาจจะมีสิทธิ์อยู่อย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมได้ โอเค เอาไม้มาก่อน ผมจะทำเป็นกล่องแยกครับ ว่านี่เป็นกล่องใส่ปลานะเลย ผมจะเร่งทำเป็น สายตกปลาครับ สายตกปลา โอเค ผมทำสีกล่องแยกไว้ด้วย อันนี้จะเป็นแบบกล่อง กล่องสีเขียวเนาะ เป็นกล่องใส่ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ปลา จะเป็นกล่องสีฟ้าๆหน่อย โอเค อันนี้ใส่พวกปลาเนาะ โอเคครับ เอ้ย เอา เอาจอบไปด้วย เอาอันนี้ไปด้วย เผื่อได้กิน เผื่อแรงหมด โอเค มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับว่าจะมีหนอนเนาะ มีหนอนตามทางนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาให้ดูนะ มีหนอนตามทางตามดินอะไรที่ขุดได้นะครับ สามารถขุดได้ครับ จะมี item drop นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าเจอนะ เออ ตอนนี้ก็จะเดินไปทะเลครับ เพราะถ้าทะเลในช่วงวันแรกๆครับ ทะเลตกปลาได้ดีมากครับ โซนบนยังยังอย่าเพิ่งไปเอ้ย โอ้ มีของ drop อันนี้คือแบบว่าเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเอ้ย อันนี้ดวงดีมากเลยเนี่ย แบบว่า drop เยอะมาก อันนี้ขายกับลุงวิลลี่ได้นะครับ ของจากทะเลนี่ขายกับคุณลุงวิลลี่ได้หมดเลย อันนี้ต้องใช้ไม้ในการปลดล็อก ไม่มีเลยฮะ ไม่มีหนอนเลย หนอนหรือไส้เดือนวะ ผมจะเรียกว่าไส้เดือนแล้วกัน ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว ตอนแรกจะออกมาสิบโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งเฉยเลย อ่า แล้วผมจะไปขายของก่อนนะครับ ถ้าลุงวิลลี่เปิดนะ อ่า เปิด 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 เดี๋ยวผมจะขายของ โอเค อย่างเราก็ได้เงินมานิดหน่อยครับ ไปจุด ไปจุดที่ตกปลาครับ ได้ดีกัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ การตกปลาตรงนี้นะครับ ตรงก้อนหินนี้ครับ มันมีชื่อว่า เอ่อ นี่อะ Lonely Stone ครับ Easter egg น้อยๆก็คือแบบ ถ้าเราคลิกตรงนี้มันจะมีรูปหินนะ เอ้ย มันจะมีเสียงหิน น่ะ ได้ยินไหม กึกกึกกึกนิดนึงอ่ะ โอเคครับ ก็ อ่ะ ผมจะ test ดูก่อน ถ้าไม่ตก ไม่ตก ไม่ ไม่ได้ตกปลาแถวหินนี้นะ จะตกที่อื่นนะ ถ้าเราไม่ได้ตกปลาตรงหินนะครับ อันนี้คือตกปลาผมออกมาจากหินนะ เดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดูสักตัวหนึ่งก่อน เฮ้ย นี่มันยังอยู่ในนี่ โอเคครับ เป็นปลาที่ไม่มีดาวครับ คือ Stardew Valley ครับ เป็นวัตถุดิบทุกวัตถุดิบจะมีเกรดของมันนะครับ เกรดไม่มีดาว ดาวเงิน ดาวทอง และดาวม่วงครับ แตกต่างยังไงครับ แตกต่างตรงที่ว่าราคาครับ ราคาในการขายมันแตกต่างกันนะครับ อ่า อันนี้ผมจะมาลองตกในหินดูบ้างครับ อันนี้คือไม่มีดาวเลยนะ เอ้า แย่แล้ว สาหร่าย อ้าว อันนี้ติดหินนะ ติดแบบตรงหิน Lonely Stone เลย อันนี้ fail อันนี้ fail <laughs> อ่า ติดแล้ว ปลาติดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ อันนี้ได้แล้วนะครับ นี่ครับเป็นปลาซาดีนครับ แต่ว่ามีดาวครับ เห็นไหม มีดาวนะครับ ตกที่อื่น ตกที่อื่นอาจจะมีโอกาส drop ดาวครับ แต่ว่ามันจะน้อยครับ แต่ตรงนี้เยอะมาก เป็นแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เริ่มเกมนี้มาใหม่ครับ แบบว่าหารายได้หาเงินเพิ่มนะครับ ในการตกปลาครับ แนะนำเลยครับตอนนี้ Lonely Stone นะครับ เป็นไงครับ ดาวทอง ของมันดีตรงนี้อ่ะ โอ้ย ตกรัว แล้วปลากินเบ็ดไวมากครับ ตรงนี้เป็นแบบจุดหาเงินได้ดีมากเลย โอ้ย ไม่ ไม่ perfect ว่ะ น่าจะได้ดาวเงินนะ ไม่มีดาวเลยว่ะ แย่แล้ว การตก perfect นี่ผมว่ามันก็มีโอกาส drop ดาวเหมือนกันนะ แต่จุดตรงหินของผมเนี่ย ผมว่าดีที่สุดละ ผมหาจุดตรงแม่น้ำ เออ ตรงหน้าถ้ำอยู่แต่ผมหาไม่เจอ ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมพยายามหาข้อมูลมาแล้ว เจอแต่ตรง Lonely Stone เฮ้ย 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 อืออ่า อ่า ดาวเงินครับ เอ้ย แย่แล้ว หน้าทางนี้ดิ โอเค เดี๋ยวประมาณ จะตกตรงนี้เสร็จแล้วผมจะขึ้นไปตกตรง หน้าถ้ำบ้างนะครับ เปิดโซนบนนิดหน่อย โอ้ฝนตกนี่ก็ ก็มันดี มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำครับ ไม่ต้องเสีย energy ในตอนเช้าเยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะตกตัวนี้เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะ คือเขา คือข้างบนเป็นปลาหลายชนิดครับ แต่ว่า มันตกได้นานๆทีมันจะได้ แอนโชวีดาวทอง อ่า ได้อยู่ การขาย การขายในกล่องกับการขายที่ร้าน ผมว่าการขายในกล่องได้เงินเยอะกว่า พยายามว่าเก็บของนะครับ เก็บของเพื่อเอา ตังค์ ใช่ เอาตังค์ไปซื้อกระเป๋า แต่ว่าผมจะลงเมล็ดก่อน กระเป๋าเดี๋ยวแบบว่ามีเงินเยอะๆแล้วค่อยจัดทีเดียวเลยสองใบ อันนี้คือแบบ อันนี้ผมเล่ามาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับ นี่คือ item ตามเกาะนะครับ มันเป็นจะ drop จะ drop ทั่วทั้งประเทศเลย อันนี้ต้องแบบเซบาสเตียน ต้องคุยไปก่อนครับ เพราะว่าคนนี้ยังไม่รู้จัก และอย่างหนึ่งคนนี้แบบ ไอไม่ใช่คนนี้ดิ ไอเทมชิ้นนี้คือ เอาไว้เสริมค่าความสนิทได้นะครับ จะมีบางคนที่ชอบมันนะครับ อ่า อันนี้คือ อันนี้คือที่ผมบอกมันคือหน้าถ้ำนะครับ หน้าถ้ำยังไงครับ นี่ครับ ตรงนี้คือถ้ำครับ นี่คือถ้ำ แต่ว่าตอนนี้เกมมันยังไม่เปิดให้เข้าไปในถ้ำครับ เพราะว่า มันในถ้ำมันมีไอเทมแบบ ยังไงอะ มันแบบมันจะเร่งได้อะ เร่งเร่งให้ไปไกลกว่านี้ ผมก็เลยแบบเขาคงแบบว่ายังยังไม่เปิดไอให้ดีกว่าให้ดีกว่าครับ อันนี้ก็คือแม่น้ำหน้าถ้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำหน้าถ้ำ ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้เลยว่ามันต้องตกตรงไหนดีอะ ผมตกตรงเนี้ยประจำเลย วิห้าโมงแล้วอะ อืม สามทุ่มแล้วกันค่อยกลับ แล้วก็เอาของเอาปลาไปขายเนาะ เฮ้ย ไม่ติด วันที่ฝนตกตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าต้องทำอะไรดีระหว่างเคลียร์ฟาร์มกับตกปลานะครับ แต่ว่าผมจะเล่นเงินไง ผมก็เลยต้องมาตกปลา โอเค บูเฮดไม่มีดาวเหรอ ถ้ามีใครรู้นะครับว่าจุดตกปลาที่มันมีดาวเยอะๆของจุดแม่น้ำข้างบนเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ ช่วย เป็นบอกไว้ด้านล่างด้วยนะครับ อ่าติดตัว โอ้ย ซ็อกกี้นิวเปเปอร์ ไปถึงสามทุ่มแล้วมั้ง อ่าโอเคติดอีกแล้ว การเริ่มเล่นใหม่ครับ การหาเงินแบบ เร็วๆนี้ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ อุ๊ยได้ปลา เพราะว่ามันจะทำอะไรได้ง่ายในอนาคตนะครับ แบบว่า สำรองเงินไว้ก่อนครับ ถ้า ของของเหลือดีกว่าซื้อใช่ไหม ก็มีเงินเหลือไว้ดีกว่าครับ ถ้ามีเงินขาดแล้วมันแบบว่าเสียโอกาสง่ายๆเลยครับ แต่ก็จะมีแบบบางคนที่เล่นแบบว่าตัดมาให้ครบสามร้อยหรือสามร้อยหรือหนึ่งร้อยอันนี่แหละ แล้วก็ไปเปิด เอ้า อาชีเมนต์แตก โหดาวทอง มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เกาะ เกาะ เกาะที่ผมบอกว่าต้องใช้ไม้เปิดนะครับ อุ้ย โอ้โห หลุม อุ้ย ตกถึงแล้วเนี่ย ถึงปะวะ โอ้โห ไม่ถึง ลองแม็ก ไม่ถึง ถึงอยู่ นึกว่าไม่ถึง แต่ผมว่ามันถึง โอ้ย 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 ปลา ปลากระตุกด้วย ปลากระตุกคืออะไรก็แบบว่ามันจะจุกแบบ ขึ้นลงขึ้นลงแบบไวๆนะ ผมก็เลยเรียกว่าปลากระตุกครับ อ่า ได้อยู่ เฮ้ย ไม่ถึงวะเนี่ย อ๋อ ไม่ถึงจริงด้วย อ่า แม็ก น่าถึงอยู่ครับ ผมว่ามันจะเสียเวลาตอนที่ผมง้างเบ็ดนี่แหละ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะ ตกสบายแล้ว โอ้โห บูเฮด โอ้ย เอเนจีเริ่มแดงแล้วครับ จะถึงสามทุ่มไหมเนี่ย เพิ่งทุ่มสี่สิบเอง โอ้ย มือถือ มือถือ แย่แล้ว ปลานิ่งมากก็แต่ผมลน ลนลาน อ่า เรียบร้อย บูเฮดอีกแล้ว โอ้โห บูเฮดไม่มีดาว อ่า โอ้โห ซ็อกกี้ โอเค นี่คือแบบระบบครับว่า คือมันจะเปิดช่องข้างล่างได้ครับ โดยการซื้อกระเป๋า แต่ตอนนี้เราแบบยังไง ยัง ยังจนอยู่ ผมก็เลยต้องเร่งหาเงินครับ โอ้ย ตกปลาเสีย เหลือสี่สิบแล้ว อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ โห ปลานิ่งมาก อันนี้น่าจะเป็นปลา ปลาคัฟ สีขาว โหย แย่แล้ว แย่จริง อันนี้แย่จริง ผมต้องปล่อยปลาวะ เพราะว่าผมกลับดีกว่า ไม่จะอยู่ไม่ถึงสามทุ่ม เอเนจีจะหมด แต่ไม่เป็นไร ผมมีอาหารไว้กินอยู่นะครับ เออ แล้วก็ ผมอยากได้หาหนอนว่ะ ผมอยากหาหนอนว่ะ คือเกมนี้มันมีแบบระบบเสพเนื้อเรื่องอยู่นะครับ ก็คือแบบว่า มันจะมีเนื้อเรื่องเสริมสำหรับสมุดไง เออ มันจะเขียนว่า lost เฮ้ย มีไหม เฮ้ย จุดๆอะไรอ่ะ เฮ้ย ขุดไม่ได้ด้วย เฮ้ย เท่อะ เฮ้ย ขุดไม่ได้ อยู่ดีจุดๆ มันมีวะ ปรับใหม่เหรอ เฮ้ย อย่างนี้จะออกยังไงวะเนี่ย แย่แล้ว ออกได้ไหม ออกได้ไหม ออกได้อยู่ อันนี้ผมเลือกเป็น เป็นไม้มาเนาะ เฮ้ย อันนี้ผมต้องขายปลาครับ เพื่อจะแบบเร่งเงิน เร่งเงินซื้อกระเป๋าให้ไวที่สุดผมต้องขายปลานะครับ อันนี้ผมขายปลาเรียบร้อย ปลาขายทุกตัวเลย ไม่ดองไว้ทั้งนั้น เก็บของก็เก็บของ ความเป็นระเบียบในการใช้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ เรียบร้อย อ่า ปลาเลเวลสองครับ การตกปลาแบบโปรเฟสดีขึ้นหนึ่งบวกหนึ่ง โอเค นี่คือการ นี่คือแบบว่าเอาของไปใส่ในกล่องครับ มันจะขึ้นหน้าต่างสรุปอย่างนี้มาให้นะครับ โอ้ เราได้เงินหนึ่งพันสี่ร้อยบาท บวกกับของเก่า สามร้อยสามสิบบาทนะครับ มันก็จะกลายเป็น อุ้ย เซฟนานจัง วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ